สวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเปิดตัวใหม่กันนะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับซีซ่านะครับ มาเร็วชิบหายนะครับ เรามาเปิดกันดีกว่านะครับ ก็งบก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะการันตีหรือเปล่านะ แต่ว่าการันตีครั้งนี้นะมันน้อยมากเลยนะ คือ 82 ครั้งนะครับ เราก็มาดูซิว่าเราจะเกลือหรือเปล่านะครับ ไปเริ่มกันดีกว่านะครับ รวดเร็วทันใจไปเลยนะครับ ไป ปึ๊บลองกองครับไป กัปตันคูโระไป โอ้แชท Nope. เอามาทำไม โอ้ย ขออย่าการันตีก็พอ กินไอ กินไอทองทองเนี่ยไม่มีเลยนะรอบแรกเนี่ย มานะครับ รอบแรกก็จะเกลือตลอดนะครับ ไม่เป็นไรแล้วก็เปิดต่อไม่เลยนะครับ เปิดแบบไม่มีอีโก้อ่ะ นะไม่มีอีโก้นะซีซ่าแก๊สนะครับก็วาด G E A ไปนะครับ E อันนี้ A นะ แล้วก็ S แก๊ส ไป โอ้ย มาเรื่อยๆนะฮะหมายถึงเกลือนะฮะ หมายถึงเกลือนะที่มาเรื่อยๆเนี่ย โอ้ย อุ้ยไม่นะ Nope. สีทองไม่ออกเลยว่ะเยเค นะจ๊ะ เปิดอีกแม่งไปเลย นะ ผมก็ต้องใช้ผลทองแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันไม่พอไงล่ะ <laughs> ขี้เกียจเก็บผลทองนะครับประมาณนั้นแหละ ผมหมายถึงแบบ เก็บให้มันครบแล้วค่อยเปิดอ่ะ ไม่เอาอ่ะ ตัวใหม่มันมาทีเนี่ยก็เปิดไม่ให้สุดไปเลยนะ ได้ข่าวว่าโดฟามิงโกมันจะมานะครับ แต่ว่าไม่ได้มาในรูปแบบของ ตู้นะ แต่จะมาในรูปแบบของ ตู้คอลเลคชัน คล้ายๆพวก เอสมาคีเลยนะครับ พวก อูตะอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือใช้ได้แต่ผลไม้ทองประมาณนั้น คือเอาง่ายๆนะครับ ใครที่ผลไม้ทองน้อยนะครับ ตอนนี้ก็คือเตรียมใจได้เลยนะครับว่าอาจจะไม่พอ Nope. ผมไม่รู้นะครับว่ามันจะ GM มันจะเล่นแร่เหลี่ยมอะไรบ้างนะ นะครับ โอเคนะครับ มึงอยากการันตีได้ไหมอุ้ย นี่กูให้คำนี้ไปเลยนะ คือตอนนี้สีทองยังไม่โผล่แม้แต่นิดเดียวเลยเนี่ย อะไรวะ ผมลำทุยผมทำอะไรผิด โอ้ยแม่งมาแต่เดิมๆอ่ะรู้หมดแล้วว่ามันอะไรออกอะไรออกอ่ะ จะการตีอย่างเดียวเลยเหรอเพื่อนโอ้ย นี่ แม่งเอ้ย โอ้ยเหลืออีก40 ครั้งเนี่ยจะการันตีแล้วเนี่ยโอ้ยขอให้ขอ60 ใบได้ไหมเนี่ยนะ โอเคนะ เราต้อง พิมพ์ภาษาที่เราใช้นะตอนนี้นะ โอเคไปเริ่ม โอ้ยไอ้หมึกประกอบเอ้ย โอ้โห เสร็จแบบพูดพูดพูดพรวดแหละ เอาละ เอาแล้วนะฮะก็คือถึง final แล้วนะ ตัวที่เรามีนะตอนนี้นะครับก็คือ14ใบนะครับอีก32 ครั้งก็จะการันตี มา ไปดิ เราต้อง ด่ามันเพื่อให้มันมา ออกมาตอบโต้เรานะนะครับผมด่าว่ากากไปนะ โอ้ยเด็ดมา เปิด ไปนะครับอันนี้วาดมั่วๆเลย ปรับ อุอะ ไอ โอ้โหยอี
俺の力が必要か？シュロロロロロ、任せておけ。
私が求めていたものは
ไอ้เหี
リオポーネ
้ย double ทอง เยโด เยชูรูเอาว่ะไม่การันตีว่ะเหี้ย70 กว่าตัว ยิ้มมุมปากเลยครับน้องๆนะครับน้องๆ ก็ไม่การันตีอะครับน้องๆโอเคนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับการเปิดตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับ เจ้าซีซ่านะครับเพราะว่าแน่นอนนะครับคือ หลายคนน่าจะข้ามกันนะครับเพราะว่ามันจะมีตัวละครหนึ่งนะครับที่ตึงๆเลยนะครับก็คือโดฟามิงโกนั่นเองนะครับที่มันจะมาเร็วๆนี้นะครับก็คือซีซ่าแม่งน่าสงสารที่ผ่านนะครับคือคนจะมองข้ามไปเลยนะครับประมาณนั้น แต่ว่าผมก็จะเปิดอยู่ดีนะเพราะว่าผมก็ยังมีการมีแผนสำรองหาพวกผลไม้ทองอยู่นะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เก็บผลทองไว้ดีๆนะครับ เพราะว่าจะมีตัวละครตึงๆนะครับ คือโดฟามิงโกนะครับ ก็ใครที่ไม่ชอบตัวนี้ก็รอไว้เลยนะครับ เพราะว่ามันมาแน่นอนนะครับ เจ้าโดฟามิงโกนะครับ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย